เจนไปถ่ายดิถ่ายเป็นไหม
สงสัยทางนู้นจะเข่า
ไหน
ทางนี้สงสัยไม่เข่ารอบนี่
อันนี้แอนเอาเลยแอน
ยิ้มอยู่เรื่อยหัวเราะอีกต่างหาก
แอนมาจับกล้องใกล้ๆไปแอนนาเตี้ยรอดนะ
อ้าวตึ๊ดตึงเฮิดตึ๊ดตึ๊ดตึงเฮิด เสียงคอ
สลวยนะ ออกอะไร
ลื่นลื่น
ข้างล่างเหรอ
เอ้
ฮะ
หกสาม
หกสาม ไม่ได้ซื้อ
พ่อเดี๋ยวเขาซื้อ พ่อเขา แต่บินหนึ่งก็ปากกา
ซื้อแต่สามสามยังวะ
ยายแกพาสหายอ่ะ
ซื้อ พี่นาง ซื้อข้างล่างหนึ่งสาม
สาม
หนึ่งสามก็ซื้ออะไร
ผู้ใหญ่บ้านทำให้คนเมา
ซื้ออะไรวะเดี๋ยวนะ
ทีก็เมาผู้ใหญ่บ้านแต่จริงไม่เมาหรอกแต่ทำ
ได้มาจาก
คือคนเมาเนาะ
ดูบ้านพี่นายไงเขาขาย อ้อยขวดละสิบบาทแล้วก็แก้วห้าบาท โตไปบอกพ่อ
โอ
ซื้อ้สามแปดวะ ซื้อข้างล่างสามแปด
เอ้ย
ถูกแต่บินหนึ่งไปยกยา
ศูนย์ห้าวะเด้
เอาเถอะจะแง่แล้ว
ไม่ได้ดวงไม่มีเนาะ ก็มันเห็นเองซื้ออยู่มันก็น่าจะว่าซื้อดีนะก็จะเอาสักยี่สิบบาท แม่ไปซื้อแต่ตามมัน
ผู้ใหญ่บอกว่าโอ้ยหูอื้อ
ศูนย์ห้า
คนคน
โทรบอกแม่เมื่อวาน
คนตรงจะไม่อื้อหรอกฉันน่ะอื้อแทน
ยาโมนะแม่ไปโทร
เสียงดัง
นางก็บอกว่าแม่เตี้ยถูกหวยซื้อหนึ่งศูนย์ห้าแม่
คน นะ เดี๋ยวก็ดังอื่นเขามัดบ้านอีก
เออเดี๋ยวแม่จะซื้อให้
เออ
จะถูกไหม
ไปโหตรงผูหน่อยเว้ย
นอนก็ไปรวยเนี่ย
เฮ้ยคนโหพอคนโหเนาะเสือชั้นไหนก็ไม่ใส่ระเร่งระล่างเลยคนโห
เออ
น่าดู
<laughs> ไก่นันเนียมยังเสือไหนไม่ใส่
โอ้ยกว่าจะไปเห็นว่าจะไปดูแล้วมันกระดาษเนี่ยนะ
<laughs> นันเนียมเสือไหนไม่ใส่อ่ะคนโห
ดูว่า
ใคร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 
แถมก้มอีกอ่ะ ปลาแหลม
ก็ใครอย่างไหน น้าช่อแล้วทำไมน้าช่อไม่เข้า
แล้วจะเป็นนางกระด้งแล้ว
ลื่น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 นี่เสียงอื่นเสียงอื่นมาร้อง
อันนุ่นเขาว่าเขาเสียงเขาโหอะไรกันที่นั่งตอนแรกน้องหมวยกินว่าเขาโหอะไรกัน ไอ้กุ้งโทรไปไหม
เอ้ย เอ้ยอ่ะยังไม่เงาเลยมายัง จะข่าวแล้วลืมตาปักหรอก อืม
มันอยู่ไกลๆไปแล้วเตี้ยไม่เป็นไรหรอก
นะ
แกถ่ายดิ
อืม
ไปเจอเวลานั่งก็ถอยออกมาคืน
คนนั่งอยู่ในเขาแทนหน้า
มันไม่ใช่อย่างกระดง
เดี๋ยวเขาเป็นลิมิก
นะ
อันนี้ไม่ใช่เขาตก
เอ
เอาเลยไป้
เอออันนี้เขาเล่นน้ำเฉยๆ
โอ้
นะ
ถ่ายกันนี่ก็เคยเห็นไหมเว้ย
เอา
เดี๋ยวอื่นเขาก็อยู่ในนั้น
ระวังไฟช็อตเลย
เอา
ไม่ช็อต
เนี่ย
ช็อตก็อะไร
กลัวโยนน้ำ
โหแบบนี้เดี๋ยว เขาเขาพุน
เขาเล่นแค่ตรงนี้
อันแน่
เลย
ละมั้ง
ก็ดัง
อีเวิงเต็มจอเลยว่ะ
เอาละ
ใกล้ๆเอาแล้วแย่งกันแล้วแย่งกันแย่งกัน
นี่เราเจอนะครับ ไม่แข่งครับเอาเลยครับเอาเลยครับไม่แข่งเลยครับไม่เอาการก่อนไม่เอาการก่อนไม่เอาเอาเลยครับไม่เกินนะครับไม่เกินนะครับ
แย่งกันแล้ว
สร้างกิจกรรม ตอนนี้ไม่เลือกใครนะครับตีน้ำครับตีน้ำวายที่นั่นอึ่งชอบน้ำเลยไปหาจับทัดตาก่อน เอาละครับเล่นแล้วครับเล่นแล้วครับไม่อึ่งเล่นน้ำนะครับ เดี๋ยวระวังผู้ชายหน้าตาดีครับลบครับลบ อ่ามาเลยมาเลยเล่นนะ น่าน่าน่าเห็นไหมอึ่งไหมครับเห็นไหมอึ่งมันเป็นประเพณีเก่านะครับที่เขาสั่งกันนั่นมา
อึงอย่าฉี่เด้อ
ดูนะครับลูกหลานที่นี่เคยเห็น ตอนนี้แต่ก่อนก็เริ่มแค่อย่างนี้นะครับนักกระด้งนักอึ่งนัก อะไรนะครับ เอาเลยครับแถลบเลยครับแถลบ เอาพกเอาเอาไม้ไปเลย เอาครับตอนนี้นางอึ่งลงน้ำเย็นฉ่ำสบายใจ นะครับคงจะไปรบกวนหาผัวเราอะนะ เอาเลยครับตีเลยโทนอ่ะอัดเข้าไป อาโทนอัดเข้าไป เฮ้ เฮ้ เฮ้
อ้าวบังเล็กน้อย
เอาน้ำอื่นเลยครับ
เอาบังมัน บังมัน
น้ำไว้ตัวครับ
ตะวินก็บัง
น้ำแห่งอื่นทำยังไง คอยดูนะครับพิธีกรรมนะครับนางอึ่งจะทำยังไง เวลาน้ำมัดถังหน่อยแม่มองมาเติมเลยมั้งอ้าวมันเป็นประเพณีเก่านะครับแสดงให้ถึงวัฒนธรรมนะครับ
โทนเปียกเมื่อไหร่วะน้ำ
อย่าไปดูหมิ่นนะครับพวกมันนี้ของจริงนะครับ เนี่ย นางอึ่งนกใหญ่เลยเนี่ยเห็นน้ำอ่างใหญ่ไหม แม่ เอา แถลงยังแถลงยัง เอาเลยครับนี่ ลูกหลานให้ดูไว้ ว่าประเพณีเก่าของนี่เขาทำเป็นยังไง นะครับ มีนางกระด้งนางเอิงยังมีนางสากเนี่ย นางสากเนี่ยหรือเปล่าจะไหวหรือเปล่าเนี่ยเออนางสากไหวไหมกูจะมาก่อนหรือว่า เอาละพอแล้วพอแล้วเอาเติมน้ำเติมน้ำนางอึงน้อย ไม่ไหวละตีใหญ่แล้วนี่เอานางอึงหน่อยนางอึงหน่อย เล่นใหญ่แล้วนี่ เอาจริงๆนะครับเรื่องนี้อย่าดูถูกนะครับ มันของจริงต้องเกิดนะครับ
ขอไปโต๊ะไป
คุณเคยถูกผีหรือเปล่าครับถามว่า คุณเคยถูกผีหรือเปล่านั่นแหละคุณมาสังเก่าก็หายกันไป
ฮะ
แต่ถ้าคุณป่วยในโลกปัจจุบัน
แม่
อันนั้นการรักษาตามแพทย์นะครับ คุณดูวิทยาวิทยาศาสตร์กับยุทธศาสตร์มันไม่เหมือนกันนะครับ มันอย่างนี้แหละครับ ดูไว้นะครับประเพณีเก่ารักษาคน เขาเอาถั่วเขียวนะครับถั่วเขียวโปะ เป็นโรคมะเร็งเนี่ยเอาถั่วเขียวโปะ นี่เป็นยุทธศาสตร์ของคนเก่านะครับ <coughs> เอาเลยครับตามสบายหมด จบแล้วทีนี้ จบยังเอาผู้ใช้คำผู้ใช้คำ ผู้ใช้คำหาย
แค่โต๊ะเฉย
แม่ ตอนนี้ต้องผู้ใช้คำเนี่ยต้องหาย ประเพณีนะครับดูไว้ ลูกหลานเรา ไม่ใช่ว่าแต่ก่อนที่เขาเกิดมาก็ไม่มีความสุขกัน ก็มีความสุขกันทุกคนนะแต่ทุกวันนี้มันล่อนล้นเหลือเกินเพื่อการหากินนะครับเรื่องอื่นไอ้ยาโรงเรียนเบื้อง
ปลั๊กไฟเลย
ยามสีแยกเบื้อง มันเป็นเรื่องที่ไม่ใช่เลยนี่ครับประเพณีเก่าของเราขอขอบคุณแม่แล่มมากตบมือแม่แล่มหน่อยครับ
ปลั๊กไฟแบบห้าจะไป